สวัสดีครับจอมโหด
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับการชั่งน้ำหนัก
ก็ผ่านเรียบร้อยไปด้วยดีครับผม
ครับ ชั่งกี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
ครับผม
ก็ค่าน้ำก็ครั้งเดียวชั่งก็ครั้งเดียว
ครับ
ครั้งที่แล้วเราต่อยในพิกัดเท่าไหร่ครับ
ครั้งที่แล้วล่าสุดร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้า
ครับ
และครั้งนี้คือ
ร้อยสิบห้าเอ้ยร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกก็คือต่ำกว่าเดิมประมาณสามปอนด์เป็นไงครับมันในความรู้สึกของเราร้อยสิบเก้ากับร้อยสิบหกมันแตกต่างยังไงครับ
ใช่ครับ ครับ คือจริงๆผมต่อยน้ำหนักร้อยสิบห้าร้อยสิบหกปอนด์อยู่แล้วครับ
อือฮึ
คือทางมันเขาต้องการให้อยากไปต่อร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าประมาณนี้ครับ ก็ก็ก็ทำเออเหมือนกินเพิ่มขึ้นไปทำเวทขึ้นไปอะไรอย่างนี้ครับ
อืมก็คือเป็นน้ำหนักที่ไม่ใช่ของเราเลย
ครับ
อืมความพ่ายแพ้ในครั้งที่แล้วเนี่ยมันทำให้ความเชื่อมั่นของตัวจอมโหดลดน้อยลงเยอะไหมครับ
ไม่ครับ เพราะว่าผมผมคิดว่า เอ่อเวทที่ผมไปต่อยไม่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 ใช่เวทผมมากกว่าก็คือเวทผมเนี่ยคือต่อยร้อยสิบห้าร้อยสิบหกปอนด์ครับผม
อืม
เวทนี่คือเวทที่ที่ที่ถนัดที่สุดครับ
คือเป็นเวทที่ดีที่สุดของเรานี่เป็นเวทน้ำหนักจริงว่านะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
และกับการเจอกับน้องทรงชัยน้อยเป็นไงครับ
ก็รู้เป็นไงวะก็รู้สึกเอ่อตื่นเต้นครับเพราะว่าได้เจอรุ่นน้องที่อายุน้อยกว่าประมาณสิบสามปีครับ <laughs> ก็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 ถือว่าเป็นบทท้าทายอีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่าน้องเขาก็ได้สดครับผม
นั่นหมายถึงว่าวุฒิหรือตัวตัวตัวจอมโหดเองนี่เรียนจบป หก นี่
ครับ
น้องเพิ่งเกิดเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับใช่ครับ
อืมเพราะเมื่อก่อนหน้านี้รู้สึกทางทรงชัยน้อยเองก็บอกว่าเขาเขาก็เคยดูโหดชก
ครับ
ช่องเจ็ดสีอาจจะเป็นตอนนั้นอาจจะเป็นแชมป์เลยด้วยซ้ำนะ
ครับ
อ่าอาจจะเป็นความ
คือคือน้องน้องเขาเคยบอกว่าเขาเขาดูติดตามผมมานานคือตั้งแต่เขายังไม่เคยต่อยมวยเลยเลยด้วยซ้ำครับ
อืมก็เรียกว่าเป็นความประทับใจของเขาต่อเราต่อเรานะแต่ในในฐานะรุ่นพี่เนี่ยเราอยากจะพูดอะไรกับทรงชัยน้อยบ้างครับ
ครับ ครับ ก็อยู่ข้างบนเวทีมันของทุกอย่างมันโดนกันได้ครับก็ไม่ประมาทน้องน้องก็ไม่ต้องประมาทพี่อะไรเงี้ยคือจะให้ฟิตจะให้ซ้อมมาหนักแค่ไหนของทุกอย่างมันโดนกันได้ครับผม
ครับแล้ววันนี้หลังจากที่ได้มีการเผชิญหน้าไปเมื่อสักครู่นี้เห็นรูปร่างน้องแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ผมจะก็จะได้สูงประมาณสักห้าหกเซนประมาณนี้ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือเหล่าบรรดาเซียนมวยก็มองว่าในครั้งนี้เนี่ยจอมหกเป็นเป็นรองด้วยมีความคิดเห็นแล้วมีความกดดันอะไรไหมครับ
ก็เป็นรองผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเอ่อการต่อรองเอ่อใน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 ผลครั้งนี้ครับคือบนเวทีมากกว่าที่ที่จะเป็นการตัดสินครับผม
โดยส่วนตัวแล้วมองอาวุธน้องเขาที่น่ากลัวนี่พี่โหดมองมองจุดไหนหรือว่าเอ่ออาวุธในส่วนไหนที่ที่น่ากลัวมากครับ
เป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันกับผมเนี่ยมีหมัดมีศอกลูกเตะอะไรอย่างนี้ครับก็ก็คล้ายๆกันครับผมขึ้นอยู่กับจังหวะว่าใครจะโดนก่อนนั่นเองครับ
อืมแล้วในอนาคตครับก็มีแฟนมวยสอบถามแล้วก็เหมือนกับว่าคอมเมนต์มาสอบถามเยอะเหมือนกันว่าถ้าในอนาคตเนี่ยจะต้องแบบไปเจอกับอย่างทองคูณอะไรอย่างเงี้ยครับพี่โหดมองว่าไฟท์ในอนาคตนี้ถ้าเกิดขึ้นนี่มันจะมันหรือว่ามันจะไปในรูปแบบไหนครับ
คืออยากเจอกับทองพูนเหมือนกันครับ คือต้องไฟนี้ต้องต้องต้องผ่านเอ่อทรงชัยน้อยให้ได้ก่อนครับ เพราะว่าอนาคตผมก็อยากเจอน้องเขาเหมือนกันครับ เพราะว่าสไตล์มวยสไตล์คล้ายๆกันนี้มันมันคือลูกผู้ชายมันมันมันอยากวัดกันด้วยด้วยด้วยหมัดนะครับผม มันอยากขึ้นขึ้นไปวัดกันประมาณนั้นครับ
แต่ถ้าเกิดเจอกันได้ทองคูณเขาจะต่อยประมาณสักร้อยสิบแปดสิบเก้าถ้าถ้าเลือกได้เวทที่สมมุติว่าได้เจอกับทองคูณจริงๆเนี่ยอยากจะต่อยในเวทพิกัดไหนครับ
ร้อยสิบเจ็ดครับ
อืมเป็นพิกัดที่ถนัดแล้วก็คิดว่าสบายสบายที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะสุดท้ายนี้ครับ ก็อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆมวยที่เขารอเชียร์จอมโหดอยู่ครับ
ครับก็ฝึกศึกวันเอ่อลุมพินีนี่ก็เป็นศึกแห่งประวัติศาสตร์ครับก็ผมได้มายืนครั้งนี้ก็เอ่อฝากแฟนมวยติดตามชมติดตามติดตามเชียร์ก็นักมวยไทยทุกคนนะครับ ขอให้เอ่อทุกคนเอ่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน ผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
พรุ่งนี้ผมจะได้ดูการ เค โอ ไหมครับ
มีแน่นอนครับไม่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 น้องกับผมแล้วครับที่ที่จะร่วงครับ <laughs> มีครับมีมีมีต้องมีนับมีน็อกกันนะครับพรุ่งนี้ครับ
โอเคครับ ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีของโหดนะครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
โชคดีครับ
ครับ